นิทานอีสปเรื่อง พ่อไก่กับเม็ดพลอย
พ่อไก่ตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในฟาร์ม ท่ามกลางแม่ไก่ทั้งหลาย ทันใดนั้น พ่อไก่ก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ส่องแสงประกายอยู่กลางกองฟาง
ว้าว นั่นมันลาภของข้า
พ่อไก่ร้องอุทาน แล้วมันก็รีบคุ้ยเขี่ยสิ่งนั้นออกมาจากกองฟาง แต่ทว่าสิ่งสิ่งนั้นกลับเป็นพลอยเม็ดหนึ่ง ที่คงจะมีคนทำหล่นไว้
เจ้าอาจจะมีค่า
พ่อไก่เอ่ย
สำหรับมนุษย์ที่เห็นคุณค่าของเจ้า แต่สำหรับข้าแล้ว เมล็ดข้าวเมล็ดเดียว ยังดีกว่าเม็ดพลอยเม็ดใหญ่เป็นไหนๆ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งของที่ล้ำค่ามีไว้สำหรับผู้ที่มองเห็นคุณค่าของมัน พุทธสุภาษิต มัตตัญญตา สทา สาธุ ความรู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ
C O C K cock.
ไก่ตัวผู้หรือพ่อไก่
Cock.
ไก่ตัวผู้หรือพ่อไก่
H E N hen.
ไก่ตัวเมียหรือแม่ไก่
Hen.
ไก่ตัวเมียหรือแม่ไก่
J E W E L jewel.
เพชรพลอย
Jewel.
เพชรพลอย
S H I N I N G shining.
ส่องแสง
Shining.
ส่องแสง